รื่องเยอะไอ้คนเนี้ย
ไหนป้อนพี่สิ
พี่ว่าป้าคะเขาป้อนเองให้
อ่ะชมพี่ด้วยสิลูก
กด
อะไรนะ
อะไรนะ
กูด เมื่อกี้หนูยังชมว่าเก่งมากอยู่เลยไหนชมว่าเก่งมากด้วยสิ
อะไรเหรอ
อุ้ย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 อ้าว
ใช่
อันนี้ไอ้บ้าพี่อันน้องให้แล้วค่ะ
เหรอเดี๋ยวรอ
เงี้ย เงี้ยเงี้ย
ตาได้ไหมคะ
แสบกินยังไงของเราอ่ะเราอ่ะฮะ ดูดู
นี่คือน้องพี
เออ
น้องพีในหน้าตาพี่ที แต่เลย
เยอะไอ้คนเนี้ย
ไหนป้อนพี่สิ
พี่ว่าป้าคะเขาป้อนเองให้
อ่ะชมพี่ด้วยสิลูก
กด
อะไรนะ
อะไรนะ
กูด เมื่อกี้หนูยังชมว่าเก่งมากอยู่เลยไหนชมว่าเก่งมากด้วยสิ
พี่บางมาก
เขาเรียกไอ้วาว่าคนสวยนะ
นะ
มองเท่าไหร่เลย
กินอะไรอ่ะลูก
กินอากาศ
กินทิพย์
อะไรได้
เออ
อะไรได้ เอามา อะไรจะจัดเจ้าไหม
นี่ไงให้พี่นุ้ยเอาไปก่อน
พี่ว่าพี่คะ
เฮ้ยเอานี้ไปให้น้องก่อนเลยเอ้ยพี่ทีอ่ะพี่ทีกินอะไร
เอา ป๊อปไปหอย บอกให้พี่เอามา
เขาจะเอาไอ้นี่ขนมถ้วยไปหน้าเลยพี่ฟ้าขนมถ้วย
เอานมถ้วยอีกไหมเอานมถ้วยอีกไหม
ขนมถ้วยหมดแล้ว
มีนะนี่ไงมีอีก ฟ้าหยิบ กระบอกน้ำ
โอเค
หลบไปข้างๆหน่อย
อร่อย อร่อยเหรอ
เอ้ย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 อ้าว
ใช่
อันนี้ไอ้บ้าพี่อันน้องให้แล้วค่ะ
เหรอเดี๋ยวรอ
เงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ย
ตาได้ไหมคะ
เอาดิ อันนี้พี่นุชทำเหรอ
เดี๋ยวป้า พี่อาป้าป้า
เขารู้ผัดเหรอ
พี่ไอ้วาบ้างค่ะอ่ะป้อนพี่ไอ้วา
ได้ได้ใช่เดี๋ยว
พี่ป้าป้า
พี่วาพี่วาเพิ่งกินไปพี่วาจะว่าง พี่วาอยากตักเองใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ
อ๋อพี่นุ้ยพี่นุ้ย เออไม่เป็นไรหนูขึ้นมาเลยก็ได้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนี้พี่เอาขึ้นมาเอง
อัน
เอาเถอะ
เจีย
มันเติมน้ำก่อน
ทำไม
อัญญาแบ่งพี่ไอวาด้วย
ไอ้บ้า
อ่านี่ไง
ไอ้บ้าไม่อาบ้า
อ่าคนละอันเลยค่ะ
เหมือนกันค่ะ ตัดได้ไหม
มีบ้า
ตรง
มีบ้า
เป็นน้ำเลยอ่ะนึกว่ากูปวดท้อง
มีบ้า มีบ้า
รอบแรกเชื้อก็ดีแล้ว
พี่มา
พี่วาน้องป้อน
ทำไม
ไปออกมาก็ ยังไม่ช่วย
ไอวาตัดได้ไหมคะ
อาจจะเอาเชื้อออกมาด้วย
ทำได้แล้ว
ป้อนน้องด้วยสิ
แล้วมันยังอยู่ก็
ตา
อ่ะ
อันนี้
อ่าโอเค
มันตัดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ นะ ป้อนน้องด้วย
อืม เจ้าหมู happy มาก
บ๊อบบี้ว่า
ป้อนพี่วาก่อน ป้อนน้องด้วย ป้อนน้องด้วยได้ไหม
ป้อนน้องเลยอ่ะ
เรือกินขนม
ไหนนะ
ไม่แบ่งแล้ว <laughs> กินเองดีกว่า
ของอร่อยเนาะกินเองเก็บไว้กินเอง
อืมเอามือรองด้วยนะ
น่ะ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 ดู
ของน้องก็มีแล้ว
ดูแสบ
ของน้องก็มีแล้วอ่ะเขาบอก
แสบกินยังไงของเราอ่ะเราอ่ะฮะ ดูดู
มันคือน้องพี
เออ
น้องพีในหน้าตาพี่พี แสบเลย อ๋อไอวาทำด้วยค่ะ อัญญาพอแล้วลูก
กินได้แล้วอัญญา
พี่เรียนแบบแล้วเนี่ย
เอาช้อนตักสิคะ
ตัด
ฟ้าช่วยดิให้พี่ฟ้าช่วยนะ ให้พี่ฟ้าช่วยช่วย